โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมนะครับจะพาบีมมาไหว้หลวงปู่หลิว
เต่ายักษ์มีอยู่จริงไหม
นี่วัดนี้ดังมากนะคนเต็มเลยดูดิ
เต่ายักษ์มีอยู่จริงไหม
คนมาเต็ม นั่นไงเจอแล้ว
แล้วนินจาเต่า
เอานินจาเต่าว่ะบีมบีมรู้จักนินจาเต่าไหม
รู้จักดูบ่อยมั้ยชอบ
แม่บีมีเหรียญเปล่ารู้สึกว่าจะเหมือนยอดเหรียญในกระเป๋าเขาได้อะ
นินจาเต่าสะพายกระเป๋า
สะพายกระเป๋าด้วย
แบรนด์เนมอะ
แบรนด์เนมด้วยอะไรดูดิ โอ้โหสะพาย
ชาแนล
ชาแนลเหรอ เรื่องกระเป๋าต้องถามแม่บีครับ บีมเต่าสี่ตัวบีมเลือกเต่าอันไหนดีที่จะยอดเหรียญ
อามีมชอบตัวนี้
ป๋าอยากรู้ว่ายอดเหรียญแล้วมันจะมีเสียงอะไรดังนะ
ชอบตัวนี้
ตัวไหน
นี่
ตัวนี้เหรอครับเฮ้ยตัวนี้เท่
คาตานะ
สะพายดาบด้วย เหรียญกี่บาทเดี๋ยวป๋าดูว่าเหรียญสิบ
ส่วนคนนี้
เหรียญสิบได้
ป๊า
ครับ
ส่วนคนนี้คืออาจารย์ของพวกเขา
จริงเปล่า
จริง
รู้ได้ไง
ดูมา
เคยดูอะไรนินจาเต่าอ่ะ
อ่ะ
ชอบดู
ชอบดูไหนบีมลองยอดซิมีเสียงอะไร นั่นแหละยอดไปในกระเป๋าอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อ
ฟังฟัง
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ
อ๋อเขาให้พรเรา
เขาชื่ออะไรนะฟังไหม
โรนัลโด
โรนิโน่นิโน่
ฮะ
ตัวนี้หนูนี่
สวัสดีครับ
อุ้ย ยังไม่ได้ยอดเลย
อ่าเราสามารถหลอกเขาได้
เขาชื่อสปินเตอร์
แต่
เนี่ย
เขามีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ไง
เมื่อกี้บีมนิ้วโดนตรงเนี้ยเนี่ย พอนิ้วโดนเขาก็พูด
อ้าวไม่ต้องหยอด
ไหนเดี๋ยวเพิ่งหมาลอง
สวัสดีครับ
อ้าว
ชื่อราฟาเอลขอให้
ลาฟาเอล
ร่ำรวยเงินทองนะครับ
ไหนคนนี้ชื่ออะไร ฟังฟัง
สวัสดีครับผมชื่อไมเคิลแองเจโล
ไมเคิลเองเจโล มีด้วยเหรอไมเคิลเองเจโล ตรงนี้มีเต่าไปดูเต่ากันไหม ดูปะ
เต่าจริงเหรอ
จริงนี่ตรงนี้ข้างๆกันมีเต่าด้วย
เขาไม่กินเหรียญเข้าไปเหรอ
นี่มีเต่า
นั่นไงอยู่เนี่ย
เขาไม่กินเหรียญเข้าไปเหรอ
ไม่กินเขาไม่กิน
ไม่กินเขากินผักบุ้ง
เขา
นี่ตัวนี้นอนอยู่ อุ้ยบีเขาไม่กินเลยอ่ะดูดิ
อิ่มแล้วเขาให้
อุ้ยอุ้ย มันกระดุกกระดิกมันกระดุกกระดิก อ้าวนี่ไงว่าแล้วทำไมกระดุกกระดิกมีเต่าอยู่
ฟ้า ฟ้า
ครับ
ตัวสีม่วงชื่อไอทาทูโร่อะไรไม่รู้
ชื่ออะไรนะ
โอทาทูโร่อะไรไม่รู้
ทาทูโร่เหรอเฮ้ยบีมตรงนั้นมีตัวตัวตัวเล็กตัวติดเดียวเอง เนี่ย ดูดิ เต่าจิ๋ว
เต่าตัวเล็ก
แล้วเต่ายักษ์มีอยู่จริงไหม
มี
ไหนอ่ะ
เต่า
ที่ที่หลวงปู่หลิวเขาขี่อ่ะ
เขาเป็นรูปปั้น
เต่า
ไหนบ้าง
บีมบอกขอไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนข้างในไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนครับ
เท้า
รู้ได้ไงติ้ว
บีมบีมต้องเจอติ้วยักษ์
เอาอันเอาทั้งสองอันเลยปะ
อันเดียวพอเอาติ้วยักษ์อันเดียวพอครับ ไม่ล่นเลยอ่ะ ยังไม่ล่น
เดินสิ
เขย่าแรงๆ
สาธุ
ขอให้ได้ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเลขเด่นเด่น
ยาวไง โอ้จะหล่น <laughs> ว้าว เลขอะไรครับศูนย์อีกแล้ว
ศูนย์มาก่อน
ศูนย์หกศูนย์หกอีกแล้ว โอ้หายอดทำบุญใช่ไหมโอเค
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเถอะขอร้อง ถูกสักทีเถอะ
โอ้ไม่ได้ถูกกันง่ายๆบีม
ไม่ไม่ใช่ว่าชีวิตนี้จะไม่ถูกเลยไม่
เรายังไม่ได้เข้าไปไหว้หลวงปู่หลิวนะครับบีมบอกว่าขอดูวัตถุมงคลก่อน นี่บีมในโบสถ์อะจะเป็นแบบนี้เลยแต่องค์ใหญ่มาก
ไหลไหม
หลวงปู่หลิวอะ
มีเหล็กไหลไหม
นี่ไง เขาบอกว่าเช่าเต่าองค์เล็กแล้วก็มีแบบถางใส่น้ำ
ตัวเล็กๆให้เช่า เนี่ยเหรอ อ๋อจำได้แล้ว
ใส่
ถ้าถ้าบูชาหลวงปู่หลิวเนี่ย จะวางผักบุ้งไว้ที่ถาดแบบนี้นะ ผักบุ้งก็โตต้องใส่น้ำไว้เออเต่ากินผักบุ้ง โหบีมนี่เต่าจริงเนี่ยกระดองอะ
อ่ะ
แล้วเราต้องหยอดไหมอะหลวงปู่หลิว
หยอดวันพุธไง
ยอด
หยอดวันพุธ
อยากยอดตรงไหนก็ยอดได้ไม่ต้องเลือกหรอก
เรา อ้าว
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
วันวันพุธอยู่ไหน
ฟังค่ะ
รับพรก่อนเดี๋ยวรับพร บีมมาหาบีมแล้ว
เหนียวเหรอ
อ่า
พุธกลางวันลูก
นี่ไงว่าแล้วหลวงปู่หลิวชอบลิโพแน่เลยคนซื้อมาถวายเต็มเลย
กลางคืนไฟจะดับ
นี่ตรงนี้เขาก็มีให้เช่าวัตถุมงคลนะครับ
มีเหล็กไหลไหมอะ
ไม่มีที่ใส่ใส่
ที่นี่ไม่มีเหล็กไหลใช่ปะ
ไม่มี ไหนดูตู้นี้ อืม เขาก็จะมีรุ่นบอก รุ่นพระเต่า ส่วนใหญ่จะเป็นเต่านะครับที่นี่ดังเรื่องเต่าจิ้งจกเออจิ้งจก
จิงจกเก้าหาง
องค์เล็กเลี่ยมแล้วสวยเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไหว้พระกันครับ เต้าดอกไม้ธูปเทียนผักบุ้งก็มีนี่
นี่
อย่าลืมเอาผักบุ้งนะผักบุ้งด้วยเออนั่นแหละนั่นแหละ
หลวงปู่หลิวเขาชอบกินผักบุ้งเหรอผักบุ้งต้ม
ใช่เขาเลี้ยงเต้าไงท่านเลี้ยงเต้า
ผักบุ้งต้ม
ไม่ต้องต้ม
อ่ะตอน
เต้าเขาให้เต้า
นาสังติโนสังติโนนาติโนนาสัง
โอเคตอนนี้ก็ให้แม่บีกับน้องบีม สวดคาถาก่อนครับนี่เขามีให้เรา
สังติ นะอุทะกะ
อ่านตาม
นีมะอะอุอะ กอข้อ ยาจุ
ถ้าบีมบีมอ่านตามได้ปะ อ่านยากหน่อยนะเออต้องตั้งใจอ่าน เสร็จแล้วใช่ไหม
สาธุ ต้องขอพรอะไรไหม
อ่ะเอาวางไว้ไหนครับ
จะวาง
ข้างหน้า อ่ะแล้วก็มาวางตรงนี้ เอาบีมวางตามอ่าผักบุ้งก็วางตรงนั้นดอกไม้
อยากเข้าไปข้างในอ่ะ
นี่เวลาวางหง่ายขึ้นด้วยดอกไม้ได้สวยๆเข้าใจปะอืม
อยากเข้าไปข้างในอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเข้าครับ
อ้าวแล้ว
ไป
แล้วแผ่นทองที่มันเสียบไว้เราไม่เอาไปเหรอ
แปะข้างใน
แต่ข้างใน
อ้าวแล้วเราไม่ดึงออกมา
บางคนเขาไม่ได้ดึงออกมา
โหดูคนซื้อผักบุ้งมาถวายดิเต็มเลยอะ
แต่
ต้องถอด
ลิโพเป็นลัง
อ้าว เดินไปเลยเหรอ
เนี่ยไปเข้าไป
เหมือนพระเลยอ่ะ
ข้างในกัน คน เพราะวันอาทิตย์คนจะเยอะเพราะคนหยุดเนี่ยบีม เป็นไงสุดยอดเปล่าใหญ่ไหมใหญ่ไหม อ่า สุดเบิ่มเลย เขาให้ลอดลอดใต้เต่าไปเดินลอดใต้เต่าไปดูวิธีไหว้
มันติดอ่ะ
บีเขาบอกเนี่ยเห็นเห็นที่เขาทำนะบะทำตามเขาเอาแตะตรงเต่าแล้วก็เอาหัวเข้าไปตรงเท้าเต่าเขาจะเฮงเฮง
แม่ ช่วยด้วย
เฮงเฮงรวยรวย
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไร ใหญ่มากเลยครับเต่า อ่าแปะทองที่ขาเต่ากันครับ
แผ่นที่สองตรงไหน
เต่าค่ะเต่า
จะได้บุญ
อืม
ฮะเขาแปะไปถึงหัวของเขาได้ไงอ่ะสีทองเลย
ไม่ได้ มันเป็นสีของผิวพระอยู่แล้วแปะทองได้แต่ข้างล่าง อ่า
ทำไมเขาต้องจับ
แผ่นที่สามเนี่ย
ทำไมเขาต้องจับบนผนังเต่าเวลาเดินลอดอ่ะ
เขาบอกว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลไง เนี่ยเขามีเลขบอกแผ่นที่สามอ่ะปะ
จับทุก จับทุกคนเลยนะ เอ้ยเมื่อกี้น้องมีไม่ได้จับแขนแม่น้องมีจะได้บุญด้วยหรือเปล่า
อ่ะตอนนี้เราบีม เราเราเราจะลอดใต้เต่าแล้วเนี่ยเห็นปะ อ่าลอดใต้เต่าบีม อ่าต้องจับด้วยครับเขาจับกันเขาทำอะไรกันเราก็ทำตามเขาไปครับ
ไม่ได้
อืม นี่ ใต้เต่าครับ อ่ะจุดที่สี่ครับแผ่นที่สี่อ่าแปะ
ถึง
นี่
ขยิงขยิง
เออ เออ
เนี่ยทำตามนี้ครับให้หลวงปู่เหยียบศีรษะจะได้สำเร็จสมปรารถนา
สาธุด้วย
อืม ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อ้าว
สุดท้าย
เราเขียนชื่อไปแล้วทำอะไรต่อ
มาครับเรามาทำบุญกระเบื้อง
เขาก็เอาไปทำหลังคา
ทำหลังคาวัดกันครับเขียนให้ป๋าด้วยนะชื่อป๋าด้วย โอ้ลายมือบีมนี้สวยมากเลยสวยกับป๋า
แล้วตักทิ้งบางจุดใช่ไหม
นามสกุลเดียวกับคุณนั่นแหละ
ช่างที่ที่มีชื่อเราอยู่เลยนะก็คือ
อ่า ใช่ใช่อ่ายอดตู้
มองด้านบนเห็นชื่อเราเลย
เขาอยู่ข้างล่างชื่ออยู่ข้างล่าง
ใช่
อ่า
สงสัย
ข้างล่างตรงไหนอ่ะ
อ่านี่นี่นี่
เอ้า
เขาให้วัตถุมงคลด้วย
ได้พระด้วย ขอบคุณครับก็เร็ว
อืมขอบคุณครับ
อืม
ไป
วิไหนขอดูหน่อย
เต่า
วิเราได้เต้าด้วยทุกคน สุดยอดเลยอะ เก็บไว้เก็บไว้เก็บใส่กระเป๋าแม่ไว้เดี๋ยวล่น
โดมนี่คืออะไร
พระครับพระ พระเป็นที่ครอบพระให้สวยๆไงไว้โชว์สวยๆ นี่ก็เป็นทองคำแท่ง
แล้วสีส้มๆที่เหมือนผ้า
สายสิญจน์ครับสายสิญจน์
จีวรเหรอ
สายสิญจน์ให้ทำจากจีวรพระ
คือหลอก
ทำมาจากจีวรพระที่เขาเคยใส่จริงๆเลยใช่ไหม
เขียนได้ไหมคะ อ่า
อ่าหนึ่งหนึ่งพันนะเขียนชื่ออ่านี่ป้าทำบุญนะครับหนึ่งพันบาท เราก็เขาให้เขียนอ่าให้เขียนชื่อเราตรงแท่งทองเราเขาเขาก็จะเอาแท่งตรงเนี้ยไปหล่อให้ครับนี่ พระนี่
แล้วแล้วก็จะเห็นชื่อเราที่พระเลย
ก็ละลายไปเลย
อ้าว
เราก็เหมือนได้แบบร่วมทำบุญไงบีม อืม เราก็ได้บุญนะ นี่เขาก็ให้วัตถุมงคลเรามา
เออ
เราเขียนเสร็จแล้วเราก็เอาเงินหยอดตู้ครับเอาหยอดตู้ครับ
ยอดใช่ไหมคะ
หยอดตู้ใช่ไหมครับ
อ่ะยอดเลยลูก
อ่าบีมหยอดตู้ หยอดไอ้ลงนะอ่า อ่าขอบคุณครับด้วย ได้พระด้วยได้พระอ่า
คืออะไรอ่ะ
ค่ะ
ขอไปตีระฆังตรงนั้นได้ไหม
ไปดิ ตีระฆังไปดิบีมอยากเขียนชื่อที่ระฆังอ่ะมา ทำบุญละระฆังใบละยี่สิบอ่าห้าใบไปเลยห้าใบหนึ่งร้อยอ่า
ใบละยี่สิบ
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปช่วยทำบุญซื้อที่อีกร้อยหนึ่งอ่ะ
ละหนึ่งชื่อ ระฆังละหนึ่งชื่อใช่ไหม
เอาไปสองร้อยอันนี้อันนี้ร้อยหนึ่ง อ่าอ่าอ่าเขาเห็นอะไรเขาก็ทำบุญหมดครับไอไหนเขาดูหน่อยครับบีมเขียนระฆังเขียนชื่อเล่นเอานะเพราะว่าระฆังใบเล็กอ่าแล้วเราก็ติดเราก็ติดไว้ที่โซ่
หนูเขาเขียน
เราเกี่ยวเกี่ยวไปแบบนี้เลยครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลย
อืมขอ
อ่ะดิตี
เหมือนสถานีรถไฟว่ารถไฟมาแล้วอ่ะ
อ่ะเอาเงินใส่ตู้
ใส่ช่องไหนก็ได้
ไปไปทำบุญซื้อที่วัดกันต่อ
ได้เลยจ้า
อ่ะ
บีมเขียน
วัน
เขียนชื่อตัวเองเหรอ
เขียนชื่อบีมมาลูกเขียนชื่อหนูเลย
อืม
ต้องเขียนชื่อป๋าแม่ไหม
เขียนชื่อบีมคนเดียว
วันนี้เราทำบุญหลายอย่างเลยครับนี่อ่ะซื้อที่ดินด้วยอ่า
ซื้อที่ดินตรงไหน
เททองหล่อพระก็ทำมา
ซื้อที่ดินตรงไหน
ทำทำทุกอย่างเลยเนี่ยเรา วัดอะก็เอาเงินที่คนหลายๆคนน่ะ มาช่วยกันทำบุญเนี่ยเขาก็ไปซื้อที่ใช่ป่ะครับป้า
ใช่ครับ
อ่า
ใช่เลยครับ
ตอนนี้ก็ให้บีมเขียนชื่อลงในโฉนดก่อนครับ ใครผ่านมานครปฐมก็แวะมาไหว้ได้นะครับนี่วัดไร่แตงทองหลวงปู่หลิว เงิน
อยากเขียนอีกอะ
อาสาธุด้วยสาธุ
เอาเงินหยอดตู้ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
ครับ ข้างบนข้างบนอ่ะ หยอดลงไป
อืม
พับให้ดิพับให้
ป้าอยากเขียนอีกอะสนุก
ไปไปหาป้าเขา
เอาเหรียญไหนเหรียญไหน
นี่ เราจะทำบุญอะไรก็ตามครับพอเราทำเสร็จเขาก็จะให้พระเราด้วย
เมื่อกี้นี้
ไม่เอาเงินเหรอ
นั่นแหละ เอาสีทองเลยอ่ะทอง
โฉนดไปด้วยนะคะโฉนด
อ่ะ ขอบคุณครับป้าเขาด้วย
จ้าโชคดีจ้า
อยากเขียนอีกอะสนุก
เอา
อืม อยากเขียนอีกอะสนุก
เดี๋ยวกลับไปคัดลายมือที่บ้านยักษ์เขียน
แต่เขียนหนังสือเรียนไม่สนุกนะ
นี่ดูสิบริเวณวัดมีอะไรบ้างแถวๆนี้ มีของกินขายนะครับตรงวัด
ไหนขอดูหน่อย
บีบีหมากัด จะกัดปะเนี่ย
น้ำมะนาว
แม่มันอ้วนจังเลย
เอาเป็น
เฉาก๊วยนมสดไม่เอา
ได้กินหมาที่บ้านแน่เลยห้ามกัดนะ
เอาอิตาเลียน
ห้ามกัดนะ
โกโก้โอริโออะ
ไม่เอา
โอวัลตินโอริโอ
เดินไปดู
ก็เป็นตลาด
เอาสตรอเบอรี่โซดา
ขายของกิน ย่อมๆเลยไม่ย่อมก็เยอะเหมือนกันนะเคฟก็มี
อยากกินเค้ก
มาม่าอะไรก็มีครับนี่ ไม่ต้องกลัวอดครับ ของกินเพียบ มาซื้อไข่ก่อนครับ
ไม้ดีค่ะลูก
ไม้อะไรครับ
ไม้ละสิบจริงๆค่ะ
ไม้ละสิบบาท
โตเกียวเนยกรอบเหรอ
สองไม้ อันนั้นยี่สิบห้า
ส่งไม้มาซื้อเคฟต่ออีกแล้วครับ
เพราะว่าโอริโอโกโก้
โอ้เคฟร้านนี้น่ากินมาก ห้าเตาเลย คุณหิวเหรอ <laughs> เอ้ยนั่นของคนอื่นคุณจะไปยิบของเขาไม่ได้นะ
ไม่ใช่
แล้วทำแล้วทำแล้ว เนี่ยของบีมแน่ ดูเขาปาดให้เป็นวงใหญ่ๆว้าวเป็นไงแจ๋ววะ
เฮ้ย เทพจัด
อ่า มีเครื่องมือเทคโนโลยี อ่า สุดยอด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 
หอมเลยอ่ะ
อ่ะกินเลย นั่งกินกันเวลา
ไหนอะส
เนี่ยเก้าอี้มี ร้อนเปล่าร้อนเปล่า
หลอกเล่น น้ำที่ เจือนจาง
ใส่นูเทลล่าแล้ว โอ้ใส่โอริโอแล้ว หรือ ว้าว ว้าวสุดยอดเลย
ให้เขาเลย พอเปียเรียบเปีย ยังไม่ใจเขาเลย
โอ้น่ากินมากบีม เดือดปุดๆเลยอะบีมดูดิ
เขาต้องจบการเรียนทำเคปมาใช่ไหม
ใช่ใช่เขามีทักษะในการทำ ว้าวแจ๋วเลย เป่าด้วยครับเป่าเป่าจะได้กรอบๆระวังร้อนนะบีมพี่ก็บอกอ้าวรับไหม
ห้าบาทครับระวังร้อน
อ่า <laughs> กินได้กินได้กินได้ร้อนนะร้อน
อืม
ระวังร้อนนะ
ไม่ร้อนเหรออืม ไป ตอนนี้ฝนตกครับติดฝนครับนั่งกินเคฟรอฝนหยุดก่อน ดีดีนะไหว้พระเสร็จแล้วอืม หลวงปู่พรมน้ำมนต์ครับฝนตกเลย
ใจทุกครั้ง
นี่ก่อนกลับเราซื้อลอตเตอรี่ครับแม่ค้าเป็น เอฟ ซี บีมด้วย
ป้าที่วัดไร่แตงทองนะเป็น เอฟ ซี หนูหลานก็เป็น
แหมขอบคุณครับป้า
อ่า
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวมางวดหน้า
จ้าขอบคุณมาก
อื
ไป
ม
จะจูดเปิดทีไรก็เอา
น้าไม่จะเก็บไว้ไหน
<laughs> โอเคเราก็ไหว้พระกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
ไม่วาง
อย่าลืมมาไหว้พระกันเยอะๆนะครับวัดไร่แตงทองนครปฐม